เดี๋ยววันนี้จะมาดูองศาเครื่องที่พ่อบอกว่าเอาเครื่องเข้าในสุดแล้ว แล้วก็เอาหัวขึ้นสุดแล้ว และนี่ก็คือ องศาเครื่องที่วางขึ้นที่สุดแล้ว อันนี้ยังไม่ใช่โครงจริง นะครับยังไม่ใช่โครงจริง อันนี้คือเราจับไว้เฉยๆมันบูทอะไรปลาบูทล้อ
มาทำหูเครื่อง
มันคือบูทล้อใช่ไหม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Bell Ksr เหมือนเดิมนะครับผมก็ หลังจากคลิปที่เราผ่าโครงกลางออกนะครับผมเพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่าโครงรถสมัยก่อนหนามากหนามากนะครับ อันนี้คือบอกก่อนนะ ตอนที่ผ่าคือเราผ่าแบบเฉียง เฉียงหน่อยนะครับ มันเลยดูหนาแต่จริงไม่เกี่ยวหรอกลองผ่าตรงนู้นแล้วนะครับผมหนาเหมือนกันนะผมบอกเลยว่าความหนาหนากว่ารถเวฟปัจจุบันมากมากเลยนะครับผมอันนี้ไม่ได้ว่าอะไรนะผมก็ธรรมดานะผมรถสมัยก่อนคือตอนนี้คือที่รถสมัยก่อน มาเทียบรถตอนนี้คือถ้าเราจะวางเครื่องคือเราจะเสียเปรียบตรงที่ว่าเรื่องสนิมนะครับเรื่องกับผุมันตามเวลาก็คือเอาง่ายๆคือมัน30 ปีแล้วนะผมจะให้โครงมันแข็งแรงเหมือนรถปัจจุบันก็เป็นไปไม่ได้เนาะแต่ว่า โครงมันก็โอเคแข็งแรงอยู่นะผมก็ เดี๋ยววันนี้จะมาดูองศาเครื่องที่พ่อบอกว่าเอาเครื่องเข้าในสุดแล้ว แล้วก็เอาหัวขึ้นสุดแล้วนะครับผมมาดูกันว่ามันจะองศาคำว่า Honda ที่ฝาเครื่องมันจะตรงกับรถ standard ที่ออกมาจากโรงงานหรือเปล่ามากหรือน้อยหรือใกล้เคียงนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตอนนี้ป้าก็กำลังเตรียมแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันคลิปนี้นะก็ให้ดูเป็นแนวทางนะครับว่าสำหรับใครที่ต้องการที่จะวางเครื่องนะครับผมคือทำแล้วก็คือ ทำเชื่อมไปเลยอะนะครับผมคือผมไม่ใช่สไตล์ที่แบบว่าทำเครื่องแล้วเราต้องมาเอาเครื่องใหญ่อะลงแล้วต้องเอาเครื่องเดิมกลับแบบนี้ก็คือมันไม่ใช่สไตล์ผมสไตล์ผมคือทำแล้วก็คือทำไปเลยเชื่อมติดเชื่อมตายไปเลยนะครับ ไม่ต้องมายกไปยกมาอยู่นะครับผมนะแล้วแต่ใครแล้วแต่คนชอบไม่เหมือนกันนะผมสะดวกแบบไหนก็คือทำแบบนั้นนะผมอย่าไปดูถูกนะครับว่าทำแบบนี้ดีกว่าทำแบบนี้ดีกว่านะผมมันอยู่ที่ความคิดของคนนะจะทำแบบไหนนะครับไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับการแต่งรถไม่มีถูกไม่มีผิดชอบแบบไหนก็คือทำแบบนั้นนะครับผมอย่าไปโจมตีสิ่งที่คุณไม่ชอบก็พอนะครับ และนี่ก็คือ องศาเครื่องที่วางขึ้นที่สุดแล้วนะครับ นี่คือคำว่า Honda นะครับ โซ่สเตอร์ป้าใส่เป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ป้าถอดโช้คให้ดูนะครับเมื่อกี้ป้าทำให้เบลดูหน่อยนะ ทำที่ว่าเอาถ้าเรานั่งสุดแล้วมันโซ่สเตอร์ชนไหมทำให้ดูหน่อย เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เมื่อกี้ป้าถอดโช้คแล้วอันนี้คือเดี๋ยวเราจะเปรียบให้ดูว่า สมมุติถ้าเรารถเสร็จแล้วเรานั่งนะครับ เรานั่งนะพอเรานั่งนึกออกใช่ไหมก็คือโช้คมันจะยุบสุด อันนี้ก็คืออาการของรถที่โช้คยุบสุดนะครับ ก็ดูโซ่สเตอร์เอา นะครับ ก็ไม่ตรงไม่ตึง นะครับนี่คือถอดให้ดูนะครับถอดโช้ค แล้วก็ไอเรื่องลูกยางที่อยู่ที่สวิงอาร์มนะครับป้าถอดไป นะครับ มันต้องลองนะครับ ต้องลองถ้าไม่ลองมันจะกิน นะครับ เดี๋ยวโซ่มันจะกินสวิงอาร์มนะโซ่จะขาดเอา นะครับอันนี้ก็คือสเตอร์ยังไม่ใช่ของจริงนะครับผม ไม่รู้นะว่าต้องยืนสเตอร์ไหนนะครับรถแต่ละคันมันจะไล่ไม่เหมือนกัน นะอันนี้ก็คือเราวางให้ดูเป็นแนวคร่าวๆก่อน นะครับ ก็คือหน้าตอนนี้ยืนเป็น14นะครับถ้าใส่15ก็โซ่มันก็น่าจะไปประมาณนี้อีกนะมันน่าจะไปประมาณนี้มันจะขึ้นอีก มันจะตึงขึ้นอีกฟันหนึ่งอะนะครับเราจะยืนเป็น428ไปก่อน นะครับอันนี้36 36นะครับ แต่มาดูฝั่งนู้น ฝั่งนี้ อันนี้คือป้าบอกว่าเอาเครื่องเข้าในสุดแล้วใช่ปะแล้วก็หัวเครื่องคือ สุดได้แค่นี้แล้ว เพราะว่ายังไงปะ
ระดับนี้
ป้าบอกว่ามันก็อยู่ในระดับนี้แหละนะครับเพราะว่าถ้าสูงมากกว่านี้เดี๋ยวมันจะหมกไม่ได้ นะหมกหมายความว่า
ใส่บังลมไม่ได้แล้ว
ใส่บังลมไม่ได้นะครับไอ้เรื่องหม้อน้ำมันชนบังลมแน่นอน นะครับแต่เราจะหาวิธีเดี๋ยวจะหาวิธีนะครับแต่ว่าตอนนี้คือป้าบอกว่าเตรียมตัวฮะ ไม่ชน ไม่เราจะหาวิธีที่แบบหมายถึงว่าเวลาเราถอดบังลมแล้วเราไม่ต้องไปยุ่งกับหม้อน้ำอ่ะคืออยากถอดแบบนั้นนะครับแต่ต้องดูก่อนว่าถ้ามันชนเราจะเอาบังลมออกทีนึงนี่คือต้องเอาน้ำออกหรือเปล่านะครับตอนนี้ยังไม่รู้ แต่ตอนนี้ป้าบอกว่ารถมัน องศาเครื่องคือเอาแบบนี้แหละเอาเท่านี้นะครับ เอาเท่านี้หูเครื่องก็อยู่ตรงนี้หูล่างนะครับหูบน นะครับอันนี้คือรอเสริมแปะใช่ปะอันนี้คือจะเป็นเหล็กเนาะเป็นเหล็กเสริมแปะขึ้นมาในองศาเครื่องก็อยู่ประมาณนี้ นะครับดูเขาว่า Honda นะครับตรงแล้วได้แล้วแหละ เครื่องเข้าในสุดนะครับเข้าในสุดๆแล้วสุดๆแล้วนะครับมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว เนี่ยนี่ก็คือข้างในนะครับ แล้วก็หัวเครื่องเรื่องไอ้ท่อนบนท่อนล่างนะครับก็คือฝาอย่าไปเกินตรงนี้นะครับเดี๋ยวพอเราใส่บังลมใส่คอนโซลนะครับมันจะทะลุหัวนะครับป้าบอกอยากให้มันอยู่เป็นรถทรงเดิมของมันนะครับแล้วก็ในส่วนของเรื่องหม้อน้ำอ่ะ อาจจะอยู่แบบนี้นะครับหรืออาจจะอยู่แบบนี้เดี๋ยวต้องดูอีกทีนะครับก็ในคลิปเก่าที่ให้ดูก็คือถ้าอยู่แบบนี้ไม่ชนนะครับแต่ว่าเรื่องพัดลมอะไรเนี่ยคือเราจะใส่ให้มันเหมือนเดิม นะครับให้มันเหมือนเดิมแล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวต้องมาเก็บอีกทีนึงอันนี้ยังไม่ใช่โครงจริง นะครับยังไม่ใช่โครงจริงอันนี้คือเราจับไว้เฉยๆนะครับจับไว้ก่อน แล้วก็โครงจริงอ่ะป้าบอกว่าน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับมาแบบนี้ มาจับตรงนี้ตรงนี้ยังไม่ใช่ของจริงนะครับแต่เนี่ยเดี๋ยวต้องดูเรือนอีกทีนึงนะครับ คือโครงอ่ะไม่ต้องทำให้มันคู่เหมือนกันหรอกนะเหมือนปลาวาฬอ่ะปลาวาฬคือไม่ได้ทำคู่เหมือนกัน นะครับแต่คือทำแล้วให้ชุดสีมันลงที่สุด ตรงนี้ก็เป็นส่วนของแบตกับถังน้ำมันนะครับยังไม่ถึงเวลา ป้าบอกว่าเตรียมตัวที่จะทำหูเครื่องแล้ว อันดับแรกต้องเดี๋ยวเราทำใช่ไหมป้าเราคือเราเดี๋ยวต้องรอทำหูเครื่องอันดับแรกใช่ไหม เดี๋ยว คิดว่าน่าจะทำตัวไหนก่อน ไม่แน่ใจป้าจะเราคิดว่าจะทำตัวหูไหนก่อน หูกลางก่อนไหม
ทำพร้อมไหม
เอาทำพร้อมหมดเลย นะครับ เดี๋ยวเราจะจับตรงนี้
หลังสามตัวหลัง
ทำ3ตัวหลัง
แล้วข้างหน้าทำทีหลัง
ข้างหน้าไหนเราจับ3เลยป้าจะจับนี้ด้วยเหรอ
ด้วยแล้ว
โอ้โหจับ4หูเลยเหรอ นี่คือเตรียมตัวจะทำหูเครื่องนะครับตอนนี้คือเราได้องศาแล้วฮะ หม้อน้ำอยู่ตรงนี้ หม้อน้ำวางไว้ตรงนั้น อันนี้อะไรเก่าๆหมดเลยป้าอะไรที่อยู่ข้างบนนี้อันนี้มันรถอะไรอ่ะพวกนี้ เนี่ยที่วางๆอย่างนี้ปะ พวกนี้มันรถอะไรอ่ะ เช่น
70 FRY 80
อ๋อรถสมัยเมื่อ 30-40 ปีก่อนนะครับ <laughs> ก็วางอยู่แบบนั้นนะครับวางไว้นานมากแล้ว นะครับเนี่ยพวกอะไรเบิกพ่อมีนะครับพวกเนี่ยบังโซ่โช้คอะไรเนี่ยอันนี้เป็นโช้คพวกรถเดิมนะที่บ้านที่ร้านคือจะมีแต่รถเดิมดังนั้นไม่ได้ทำซิ่งนะครับเนี่ยพวกยางเดิมเดิมเดิมอะนวดกระจกปั๊มติ๊กอันนี้พวกสวิตช์เจอะไรพวกนี้คือที่ร้านจะมีแต่ของเดิมๆนะบางคนบอกว่าทำซิ่งเปล่าไม่ได้ทำนะครับเนี่ยหัวเทียนสวิตช์แฮนด์ไหมสวิตช์แฮนด์สวิตช์เจ เนี่ยมีพวกสายคลัตช์สายเบรกนะพวกขาเบรกอะไรเนี่ยน็อตพวกนี้อันนี้จะเป็นมีแต่ของเดิมนะครับ แต่ผมก็อยากทำร้านนั่นแหละนะครับแต่ว่ายังไม่ถึงเวลานะครับ อ๋อเนี่ย อันนี้เลี้ยวได้ไหมปะ อันนี้ก็คือตำแหน่งหม้อน้ำเรานะครับ ก็เราจะยืนเป็นหม้อน้ำนี่แหละบางคนบอกว่าอยากให้ทำหมกนะครับถ้าหมกก็ใส่หม้อน้ำสปาร์ค ยามาฮ่าสปาร์ค135นะหม้อน้ำจะเล็กกว่าตอนนี้เล็กกว่านี้เยอะเลยนะครับหม้อน้ำมันจะเป็นออกไปทางแนวคล้ายๆสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับอันนี้มันจะออกไปแนวทางสี่เหลี่ยมแค่เกือบจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแหละแต่มันยาวหน่อยถ้าเป็นหม้อน้ำ300มันจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ เนี่ยพัดลมอะไรนี่เราก็ยืนเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยเดี๋ยวจะเตรียมตัว
ใส่บังลมได้
ตรงนี้น่าจะชนปะตรงนี้น่าจะชนบังลมนิดนึง
จนเขาไม่ลงล่าง แบะบังลมออก
นี่ดูอีกทีป้าว่าอยากให้มันหมกให้มันหมกนะครับ
หักบังลม
ลมนี้ก็คือสายอันนี้ของมันเดี๋ยวมันจะมีสายนี้อีกครับมันจะมีสายเทอร์โมสตัตมันจะมีเทอร์โมสตัตตรงนี้อีกตัวนึงแล้วก็ตรงนี้น้ำจะไปเข้ากับหูนู้นนะครับคือไอ้150เนี่ยมันจะ3สายนะครับ มันจะ3สาย ถ้าสังเกตเพื่อนๆสังเกตดูนะแต่ถ้าเป็นพวก300จะมีแค่สายซ้ายกับสายขวานะครับไอ้ตัวนี้มันไปอยู่ฝั่งนู้นนะของเครื่อง300อันนี้มันจะ3สายนะตัวนี้ ส่วนเนี้ยเราดูสังเกตตัวเนี้ยฝาหัวฉีดจะเป็นแบบนี้ ฝาหัวฉีดที่ไอเสียมันจะมีตัวเซ็นเซอร์มาจับนะตัวเป็นฝาคาบูไม่มีนะครับ นะอันนี้ก็คือฝาหัวฉีดแท้ๆจะเป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็เตรียมน็อตนะครับผมนี่ก็พวกแท่นเครื่องทั้งหลายนะครับผม นะครับ เตรียมทำพวกเนี้ยเหล็กพวกเหล็กเก่าๆอยู่ในร้านเลยนะครับเอามาทำเดี๋ยวจะมาทำแท่นเครื่อง หูเครื่องเอามาทำหูเครื่องครับนี่พวกน็อต มีทั้งของเดิม CBR มีทั้งอะไรเนี่ยที่มันเหลือๆในร้าน นะครับเนี่ยพวกของเก่าที่ตัดไป เตรียมตัว ไปทำ บูทอันนี้ก็คือบูท มันบูทอะไรปะบูทล้อ
มาทำหูเครื่อง
มันคือบูทล้อใช่ไหม คือระยะมันห่างนะ อันนี้มันบูทเหล็กบูทมิเนียมอะปะเหล็กไหม เหล็กนะ มันเป็นบูท เหล็ก เนี่ยพวกของที่มันเหลือ เขาบอกว่าองศานี่แหละนะครับสวยแล้วได้แล้ว นะครับที่เหลือก็คือทำหูเครื่อง แล้ว นะครับเดี๋ยวตรงนี้ไม่รู้เดี๋ยวต้องดูอีกทีนะครับต้องเก็บอีกไหม อย่างที่บอกนะครับว่ามันหนาจริงๆเจ้านี่แหละถ้าเป็นของเวฟนะครับเราจะเห็นนะว่า ความหนาของเหล็กตัวนี้มันอยู่ที่ประมาณ3 มิล นะครับอันนี้คือของเวฟเนี่ยเวฟปัจจุบันเนี่ย3 มิลแต่ของดีม มีความหนาถึง4 มิลนะครับ4 มิลกว่า4 มิลเกือบ5 มิลนะครับนี่คือความหนาของโครงดีมนะครับ เนาะก็คือเนี่ยคลิปนี้พามาดูนะว่า องศาเครื่องได้และทุกอย่างแล้วนะครับก็นี้คือเตรียม ตัวที่จะทำหูเครื่องแล้วนะครับผมเราผ่าโครงอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะตอนนี้ก็คือ รอทำหูเครื่องเท่านั้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราต้องมาเก็บงานตรงกันอีกนะครับมาเก็บพวกรอยไม่ดีไม่ดีไอ้นี่ไว้หลังสุดนะครับมีคนมาเม้นด้วยว่าไม่พี่ไม่ทำสีก่อน <laughs> ทำโครงให้มันเสร็จก่อนนะครับสีค่อยทำนะครับถ้าทำโครงไม่เสร็จไปทำสีเดี๋ยวก็ต้องมาถูกทำใหม่อีก มันก็ทำหลายรอบนะครับแบบนั้น นะครับผมประมาณนี้นะครับนะก็เป็นแนวทางนะครับใครอยากที่จะทำก็ ทำเลยนะครับไม่ว่ากันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปหน้าเรามาทำหูเครื่องกันนะครับ ติดตามกันต่อไปนะครับผม นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ